ช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับเป็นบีบีกันอัดแก๊สจากค่าย T แปด SP System กับค่าย Army นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นโมเดล หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง นะฮะในกล่องก็จะมีตัวปืนนะครับมีแมกกาซีนหนึ่งอันพร้อมกับตัวช่วยโหลดลูกกระสุนนะครับตัวนี้นะฮะวิธีการใช้งานเราก็จะเอาขอตัวนี้มาเกี่ยวกันไว้นะครับแล้วก็ดึงลงมานะฮะอ่าแล้วก็มาเกี่ยวไว้ข้างล่างอย่างนี้นะฮะในการโหลดลูกกระสุนแต่ว่าถ้าเพื่อนๆทำไม่เป็นนะครับมันก็อาจจะเสี่ยงนิดนึงอาจจะทำให้ตัวดันลูกนะครับไปฟาดกับตัวปากแม็กทำให้ปากแม็กเสียหายนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้ ไว้สำหรับถอดปืนนะฮะถอดบูทโดยการกดเข้าไปนะใส่เข้าไปแล้วก็กดแบบนี้บิดนะครับบิดบูทในการถอดปืนทำให้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ใช้งานส่วนตัวปืนนะครับก็จะมีแมกกาซีนที่มีวาล์วเป็นสแตนเลสแบบนี้นะครับเป็นแมกกาซีนหนึ่งเก้าหนึ่งมาตรฐานนะตัวนี้นะอย่างที่คุณเคยเลยนะครับตัวปืนรองรับแก๊ส ซี โอ ทู นะครับแต่แมกกาซีนที่เขาแถมมาก็จะเป็นแม็กแบบแม็กเติมแก๊สกระป๋องนะครับนี่เขามีช่องแม็กสำหรับ ซี โอ ทู นะครับอ่าขอนำใส่ก่อนนะฮะตัวปืนสวยมากนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัว T แปด SP นะครับด้านหน้านะครับก็จะมีเกลียวสำหรับติดอะแดปเตอร์เก็บเสียงท่อรีดของเขาจะเป็นสีดำๆเมื่อมๆนะครับนี้เลยนะฮะตัวสีของตัวปืนก็จะแตกต่างจาก Army เล็กน้อยนะครับมันจะออกอมเขียวนะดำอมเขียวนะในกล้องไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับมี marking ร่องลึกนะครับ marking มากลางนะหนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับนี่สวยมากนะครับคนที่ชอบปืนแนวคลาสสิกนะครับแล้วก็มี marking ร่องลึกแนะนำตัวนี้เลยนะครับมี marking ทุกส่วนนะฮะนี่สวยมากตัวนี้ก็จะแตกต่างจาก Army อาร์ สามสิบเอ็ด นะครับตรงที่ลำกล้องของเขาจะเป็นสีดำนะครับส่วน Army อาร์ สามสิบเอ็ด จะเป็นสีเงินนะสีดำตัวนี้ก็จะดูเนียนตากว่าแล้วก็ grip นะครับตัวนี้จะเป็น grip สีน้ำตาลเข้มนะฮะ grip เป็นลายมาตรฐานหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับสีน้ำตาลเข้มวัสดุตัวปืนก็จะเป็นโลหะเกือบทั้งหมดนะ grip ตัวนี้จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับจับถือก็กระชับมือนี้นะฮะสำหรับตัวนี้นะ หน้าตาของตัวปืนนะครับมีตัว safety มาให้นะครับ safety ของเขาเนี่ยสามารถเข้า safe ได้ทันทีนะครับโดยที่ไม่ต้องง้างนกนะ safe แบบนี้ก็จะช่วยในการป้องกันการขึ้นลำนะครับอ่าแต่ว่าถ้าเราจะ safe จริงๆนะครับตอนที่เราใช้งานนกสับมันจะล้มอยู่แบบนี้นะฮะแล้วก็ safe ไว้เหนี่ยวไกปืนไม่ทำงานนะครับกดหลัง on เอา safety ลงกดไกอย่างเดียวปืนไม่ทำงานนะฮะต้องกดหลัง on พร้อมกับเหนี่ยวไกนะครับถึงจะสามารถทำงานได้เต็มระบบนะครับอันนี้คือ safety สองส่วนแล้วแล้วก็ safety ง้างนกแบบครึ่งเดียวนะครับเป็น half cock แบบนี้ตัวนี้ก็ช่วย safe ได้เช่นกันนะครับผมก็ถือว่ามี safety ถึงสามจุดนะครับ half cock นะครับตัว safety ตัวนี้นะฮะแล้วก็ safety หนัง on นั่นเองนะครับ ด้านหน้าตัวนี้ก็จะมี Hammer Protection มาให้นะครับสำหรับป้องกันไม่ให้นกสับฟาดโครงปืนนั่นเองนะครับงานของเขานะ ตัวนี้เวลาลูกก็สามารถค้างสไลด์ได้นะครับโชว์ในส่วนของช่องคัดปลอกแล้วก็เรือน hop นั่นเองนะฮะความแตกต่างนะครับในการอัปเกรดของตัวนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะฮะด้านในระบบภายในของเขาก็จะมีการเพิ่มสปริงในการดึงตัวลำกล้องกลับนะครับทำให้ปืนมีความแม่นยำสูงนะครับ ปืนมีความแม่นยำสูงมากกว่า Army อาร์ สามสิบเอ็ด แน่นอนนะฮะ เป็นตัวอัปเกรดขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวถอด guide rod ออกก่อนนะครับผมนี่นะสังเกตนะสำหรับตัวปืนรุ่นนี้ลำกล้องของเขาจะมีการทำสปริงข้างในนะครับยึดติดกับตัวเรือน hop นะทำให้ลำกล้องสามารถคืนกลับได้อย่างรวดเร็วนะครับทำให้ปืนรุ่นนี้แม่นยำมากยิ่งขึ้นมากกว่าตัวอื่นนะครับ งานแบบนี้นะครับจะมีในของตัว T แปด SP System เท่านั้นนะครับทั้งรุ่น Kimber แล้วก็ หนึ่งเก้าหนึ่ง นะฮะอันนี้คือความพิเศษของรุ่น ยี่ห้อ T แปด System นะครับผม ประกอบกับก็เหมือนกับ หนึ่งเก้าหนึ่ง ทั่วไปเลยนะสำหรับตัวนี้ประกอบกับง่ายนะครับดึงกลับแบบนี้แล้วก็ใส่ตัว takedown หรือว่าตัวแขวนสไลด์นั่นเองนะครับใส่กลับเข้าไปแล้วก็เช็คปืนนะครับ ทำงานได้สมบูรณ์แบบนะครับ อุปกรณ์ที่จะแนะนำนะครับในการใช้งานก็จะมีแก๊สแบบนี้นะครับสำหรับเติมนะเติมเข้าไปในวาล์ว magazine ตัวนี้นะครับทำให้ magazine มีพลังงานในการยิงนะครับแก๊สตัวนี้นะฮะไม่มีแก๊สไม่สามารถยิงได้นะสำหรับบีบีกันอัดแก๊ส แล้วก็ก่อนเติมแก๊สนะครับผมแนะนำใช้ซิลิโคนนะครับฉีดตรงวาล์วนะครับลูกยาง O-ring วาล์วจ่ายวาล์วเติมแล้วก็รางต่างๆนะครับของตัวสไลด์พร้อมกับลูกสูบนะฮะเองนะครับป้องกันการติดขัดนะหล่อลื่นปืนทำความสะอาดปืนนะครับใช้ร่วมกันกับแส้ทำความสะอาดในการขัดถูปืนนั่นเองนะฮะ กระสุนที่ใช้นะครับก็จะแนะนำเป็นกระสุนลูกบีบีกันมาตรฐานนะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมแบบนี้นะครับหรือเพื่อนต้องการความเร็วกระสุนที่มากขึ้นนะครับแนะนำตัวนี้เป็นลูก ศูนย์จุดหนึ่งสอง กรัมลูกเหลืองนะฮะตัวนี้ก็จะทำความเร็วกระสุนได้อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเลยนะครับ แล้วก็ลูกแก้วนะครับลูกแก้ว Golden Ball นี่ตัวนี้ก็จะช่วยให้เพื่อนๆสามารถยิงขวดแก้วให้แตกได้นะครับก็ตัวนี้นะ สุดท้ายนะครับก็คือ Speed Loader จะช่วยให้โหลดกระสุนได้ไวนะครับโดยการปั๊มกระสุนเข้าไปใน magazine นั่นเองนะครับก็อุปกรณ์พร้อมเล่นนะครับเซตนี้ก็แนะนำนะสำหรับใช้งานรุ่นนี้นะครับสำหรับปืนรุ่นนี้นะครับผมตอนนี้ก็ยังมีของอยู่นะเพื่อนๆสามารถสั่งผ่านทางไลน์ได้เหมือนเดิมนะครับ ช่องทางติดต่อสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ